ไหน
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
สีฟ้าเพื่อนมา
อ๋อ
เขาอุ้มกันอยู่อ่ะ
เอาดูเอาดูดูไอ้บอลตำรวจอะไรวะบอลตำรวจอะไรวะ
อ๋อนี่ไงเขาย้ายมาใส่หูกันลุง
ไอ้วอตำรวจวออะไรอ่ะ มาแล้วเว้ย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 อุ้ยโคตรมันไอ้เหี้ย
676ลุง
บรัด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  นั่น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  กูนั่นซิกนี่ซิกอย่า เดี๋ยวมากันแป๊บ เมเดเมเดเมเดวันหนึ่งเรียกวอสองเย็ดเก้เหี้ยแม่งมีแบบลุงทอมว่ะลุงทอมสองว่ะไอสัตว์เติร์ก
JK Icon
แบบอย่าง
เรียบร้อยเกม
เกมแล้วเหรอ
มันไม่ขับ
อุ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วโอ้ยเหี้ยประตูเค้เอื้อมไอสัตว์ มันขับอ้อมบ้านเพื่ออะไรอ่ะเชียใส่อะไรวะปั๊บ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 เอาละครับตำรวจกำลังทุบยังไม่เลี้ยงครับผมแต่ว่าเสาร์อาทิตย์ได้ออกมาทีละคนแต่โดนตำรวจยิงไว้เรื่อยๆถ้าคุณออกมาทีละคนอย่างนี้นะครับสถานการณ์เกมของตำรวจน่าจะดีขึ้นนะครับทุบไปครับทุบไปครับแต่เอารถมาไว้ข้างๆเพื่อ
ทุบไป
เพื่อนตายแล้วแต่เพื่อนตายทุบไปทุบไปเอาละครับกำลังตำรวจกำลัง
ครบยาวครบยาว
ตำรวจแฟนอยู่แก๊งไหนครับตำรวจอยู่แก๊งแฟนอยู่แก๊งไหนครับ
บอกไม่ได้ครับลุง
เอาบอกหน่อยดีอยู่แก๊งไหนครับจะได้พากถูกนักข่าวแล้วเนี่ย
ไม่ได้ครับลุง
เป๊ปซี่ครับเป๊ปซี่พี่แซดจะถามเลยหน่อยเป๊ปซี่ครับเป๊ปซี่
ว่ามาแซด
เป๊ปซี่ครับ1 บวก 1ได้เท่าไหร่
2
ถามอะไรตอบได้
ไม่รู้แป๊บนึง
ถามอะไรตอบได้โอ๊ย
ไปทุบไปทุบไปเอาศพมาดิคนอุ้มตายแล้วคนอุ้มตายแล้วเอาศพออกมาดิ
ชิวจ้า
โอ้ยลูก taser
ถามอะไรตอบได้
taser
คุณตำรวจถามอะไรตอบได้
หนึ่ง
ถามอะไรตอบได้โอ๊ยเตะศพเฉยโอ๊ย
ไอ้เหี้ยบุหรี่นี่ไม่ค่อยรสชาติแม่งไม่ค่อยดีเลยเซิร์ฟแม่งเย็นว่ะเหี้ย
ศพมาอุ้มศพออกมา
ดูดอะไรอ่ะ
เอาศพมาแย่งศพออกมา
ผมมีล้อนะครับ
อยู่เอาศพมาเอาศพมาไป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 ถอยถอยถอยเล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 ย
โลชิปินผมโดด
อ้าวเหรอ ดูดสายฝนนั่นเลยเหี้ยประเด็นนะ
เอามา
ไอ้เหี้ยสามคนเอากี่คนลงวะน่ะไอ้เหี้ยดูดิ
บอส
เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยไอ้เหี้ยโคตรโหดไอ้สัส
ตาย
โดนแทงแน่นอนถือปืนอยู่ เฮ้ยยังเว้ยยังไหวเว้ยแต่ยกมือยอมแล้ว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 ยอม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  ถ้าไม่ยอมจะสูญเสียมากกว่านี้ รูปเกมคือเขาพลาดนะที่แบบออกมาทีละคนนะออกมาพร้อมกันทีเดียวมันจะได้กว่าแล้วยากันเดเซอร์มันมีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอเซิร์ฟ
ไม่แต่เอาจริงๆเขาควรจะขับเข้าบ้านไม่ได้ควรแบบขับรอบบ้าน
ไม่เขาโดนยิงยางอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวกี้เนี้ย
ไม่
มาอีกแล้วป่ะมาอีกคันหนึ่งแล้วป่ะ
บัมไม่ได้ไง
มาอีกคันหนึ่งแล้วน่ะ เลิกหลบดีไป เลิกระวังโดนรถชนไอ้เหี้ยนี่ อันนั้นเพื่อนเขาจอดนะครับเพื่อนคุณจอดนะเพื่อนคุณจอดนะเพื่อนคุณจอดนะเพื่อนคุณจอดผมไม่ได้จอดนะ ปิดประตูปิดประตูปิดประตูด้วยครับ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 
เดี๋ยวผมบอลให้นะสิ
ไม่ปิดประตูอ่ะไม่ปิดประตูอ่ะต้องปิดประตูก่อน
ประตูแรงเอส
เฮ้ยประตูต้องปิดประตู เอ้ยเฮียดิไม่มีใครดูประตูเลยสัตว์มึงบ้ากันหรือเปล่าเนี่ยไอ้เฮีย
ยิงจากในรถนะ
เนี่ยมึงก็ตายหมดดิเฮีย
มาเอาต่อมาเอาต่อ
ประตู แรงเอสมันต้องมี
โอ้โหแตกหมดแล้วไอ้สัตว์แล้วไม่เพื่อนมันตายหมดแล้ว ประตูไม่ได้ซ้อมไม่ประตูเขาล็อกไอ้เฮียประตูเขาไม่ได้ล็อกกินวิ่งกันเข้าไปอ่ะโดนแทงหลังไล่โง่ เรียบร้อยไอ้เฮียตายห่าช่วยเพื่อนไม่ได้ ไอ้เหี้ยประตูไม่ up level ไอ้สัตว์ประตูมันล็อกตำรวจ มึงไม่ฆ่ามันก่อนแล้วมึงวิ่งเป็นเพื่อนเลยไอ้เหี้ย
มึงวิ่งเป็นเพื่อนกันเลยมึงเพื่อนมึงตีกันอยู่ข้างใน มึงก็ตามตำรวจดิ แม่งวิ่งตีคู่กันเลยเงี้ย กูมาดูอะไรวะเนี่ย
เริ่มมาดูตรงนี้ไอ้เหี้ยมองกันไม่สนุกเว้ยต้องดูตรงนี้ เห็นไหมตรงนี้เห็นนะ ตีกันข้างในไว้คนเดียวไอ้เหี้ยคนเดียว ไอ้สัตว์คนเดียวโคตรโหดเหี้ยสองคนบุกบ้านไหนเหี้ย ปะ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 
เ
เฮ้ยต้องไปแล้ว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 
มีตัวเติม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 
เอากำลังเมืออยู่กำลังเอ้ยสวยไอ้เหี้ยของจริงไอ้เหี้ยจะถีบจะถีบบุญลมบุญลมไม่ต้องรอต้องรอปั๊มยาปั๊มยารอช้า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 ๆค่อยๆตำรวจหลบตึงเฮ้ยใจเย็นใจเย็นแทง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 รัวๆหลบเฮ้ยเฮ้ยตัวถีบแล้วแทงถีบแล้วแทงแทงรัวแทงรัวดิมึงจะถีบทำเหี้ยอะไรเลยไอ้สัสแทงรัวดิ ไอ้เหี้ยเออนั่นแหละถีบแทงเออแทงอีกแทงอีก
มึงแทงอีก
มึงไงมึงโดนเตะขาบุญลมบุญลมเออเย็ดเก้ ไอ้เหี้ยอยากเอาชูเพื่อนชูเพื่อนอะไรต้องชูเพื่อนแล้วไอ้สัตว์
คนแม่
ไอ้เหี้ยของจริงไอ้เหี้ยบุญล่มอย่างเอาไอ้สัตว์เอาละครับสถานการณ์ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
คนเล่น คนดูเซียน เอ้ยมีมาเพิ่มมีมาเพิ่มเหมือนจะมีมาเพิ่ม
ใช่เหรอ ไอ้เหี้ยอย่างงี้เขาเล่นกับขังตำรวจเลยไม่ได้เซิร์ช เหี้ยเอ้ยชุบติดเล็ก
อ้าว ไอ้เหี้ย อะไรมึงเนี่ยโอ้โหทำดีมาตั้งนาน
ไอ้
โอ้โหแม่งเอ้ยเริ่มอุ้มใหม่อีก เหลือจะเชื่อ
บ้านนี่เหลือแค่ผมเหรอ
ใช่เหลือมึงคนเดียวนั่นแหละไอ้เหี้ย
ฮะ
ไม่แต่มึงชุบซิกซิกมานะ
อะไรเนี่ยเอ๊ะ
โอ้พี่หมดแล้วแบบแทงตำรวจให้เหลือคนเดียวพี่ชุบเลยยาผมหมดยาผมหมดยาผมหมด
เออยากูก็หมดเออจบชีวิตนะ
ดีดีไอ้เหี้ยเอ้ย
มึง กูไม่รู้จะสรรหาคำไหน
ไอ้เหี้ยซี
พี่จะด่าผมอีกเหรอเข้ามาตีตำรวจให้หมด
ไม่มียาไม่แล้วไม่มียาชุบ แทนที่จะชุบ
ตำรวจไอ้โรนไอ้โรนมันชุบอยู่ไอ้โรนไอ้โรนไอ้โรนมันชุบอยู่นั่นน่ะมันชุบอยู่อ่ะมันชุบอยู่อ่ะมึงเห็นมั้ยน่ะ แม่งมีไฟฉายป่าวะไอ้สัตว์มึงดูดิ
มึงอย่าบอกนะมึงชุบซิกซิกขึ้นมา
พิเศษตังชุบพี่ไปชุบก่อนไปชุบก่อนพี่ชุบก่อนนะ
อ๋อคุณหมอโอเค
หมอชุบ
ไอ้เหี้ยเหมือนกูดูคณะตลกที่อะไรสักเรื่องนึงตอนนี้ไอ้เหี้ย ไอ้เศษตังมาชุบซิกซิกขึ้นมาไอ้สัตว์ถ้ากูบอกเลยนะถ้าซิกซิกไม่โดนอุ้มแบบมึงไอ้เหี้ยอีกคนนึงตายแน่นอนกูกล้าพูดเลยไอ้สัตว์ ใช่ไหมเซิร์
พี่ชายสรุปต้องชุบไหม
ถ้าสมมติว่าติดแบบนั้นเราสามารถ shift E ลงมาได้ปะ
ได้ดิได้ป่าวะน่าจะได้มั้งมัน bug อ่ะ
ต้องได้ดิมัน bug อยู่ใช่ไหม
ใช่พ่อหนุ่มถ้ามึงติดโป้งแบบนั้นอ่ะมึงต้อง shift E นะมันได้อยู่
ใช่ถ้า
มัน bug อุ้มไง
bug อ่ะ
ตอนนั้นมันไม่ได้เล่นนะ
ตำรวจขึ้นไปดีไปข้างบนอ่ะ
กรณี bug นะเว้ย
กรณี bug เอ้ยมึงไอ้นี่ก่อนมึงเต้นโชว์หน่อยบอกว่ารับทราบดิเอ็กเอ็ก
อยู่ข้างล่างค่ะ
เอ็กเอ็ก
โอเคโอเคโอเค ถือว่าเป็นบทเรียนไป
มึงเกือบหล่อแล้วไอ้เหี้ย คือตอนนั้นถ้ามึงไม่โดนอุ้มนั้นแล้วมึงฆ่าได้ไอ้โคตรคูลอ่ะ
ขึ้นมาแล้วโคตรเปรียวเนาะ
มึงบัฟแบบไอ้เหี้ยกระจอกอะไรประมาณเนี้ย
สมนี้ชุบไม่ได้
กูโดนกักอีกแล้ว
767ครับ
อันนี้ลุงอะไรนะมาเที่ยวเหรอมาเที่ยวเหรอ
ผมมาดูครับผมมาดูครับ
โค้ดแม็กโค้ดแม็กโค้ดแม็ก
โอ้โหโค้ดแม็ก
เหี้ยโคตรมันอะไอสัตว์ตะกี้เนี้ยคอพังอะ
มาตีเองอีก
ลุงผมโดนกักอีกแล้วลุง
เมื่อกี้ผมสลืมเหมือนเขาชุบฝั่งนู้นป่ะครับ
แล้ว
พี่อาร์มขอกรอบเพิ่มหน่อยพี่ก่อน
ของ X Top เหลืออีก4 นาทีเองอ่ะ X Top
ไม่ชุบผมขอโทษ ผมใส่ชุบ4 นาทีผมใส่ชุบไปท็อปไงพี่ กะจะชุบไปท็อปแล้วไปอุ้มต่อ
ไม่มึงควรชุบคนอื่นก่อน
สักเคสหนึ่งอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันพลาดไปละ
เอ้ยสักเคสหนึ่งอ่ะ ฮัลโหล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 สิ
เหลืออีกประมาณ10 นาทีครับลุง
กี่ศพอ่ะกี่ศพอ่ะเยอะปะ
ผมอุ้มไป10 กว่าศพอะครับ
อุ้ย
ไอดี30ครับพี่อาร์มขอ
เสาร์อาทิตย์อุ้มซิก10 กว่าศพเลยเหรอ
เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดประตูให้ครับ
อุ้ม
เดี๋ยวเปิดประตูให้ครับคุณหมอ ว่าจากไหน
กูมีเทรนใหม่เว้ยไอ้เหี้ยมึงเข้าใจศึกแห่งศักดิ์ศรี
ได้ไหมชุบได้ไหมชุบได้ไหม
ไม่ปลอมตัวไอ้เหี้ยมึงบอกเลยไม่ปลอมตัว
ชุบดีไหมนะ
แฟนโดนอุ้มอยู่ถือว่าขอเพื่อน
เปิดประตูให้หน่อย
ก่อนของเราก่อน
ใครโดนอุ้มนะ
แฟนโดนอุ้ม
เอาอะไรบ้าง
คนไหนอะ
เฮ้ยมีคนเดียว
อ๋อเหรอได้ดีได้
ไม่ต้องใช่ไหม
ชุบดีไหมอ่ะเอ้ย พูดว่าแฟนแล้วใจอ่อนอยู่นะ
เนี่ย
ถุงต่อเลยพี่ถุงต่อพี่ทู
เปิด
บ้านเปิดบ้านเปิดบ้านปีเข้าเลยเข้าเลย
สู้ๆครับ
พี่ทูอยู่ไหน
พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่เดี๋ยวพี่ห่อให้
โอเคหัวต่อเลยพี่
จะโดนตำรวจไงต้องรอตำรวจออกก่อน
ได้
ไปเอาห่อธรรมดามา
รถผิดคันเลยเซิร์ชรถผม โอ้ยเขาซัดพื้นเคงจังเลยอะลุงตีสองเขายังไม่หลุดกันเลยอะ
ก็กูอ่ะไอ้เหี้ยตีหนึ่งก็ไปแล้วไอ้สัตว์
ถูก ตีสองเมืองยังป่าบ้านป่าเมืองเถื่อนอยู่เลยอะ
เหี้ยกูเชียร์ซิกซิกนะไอ้สัตว์
ไม่ชุบ
เออเขาโดนพ่อบ้านโดน10 คนได้ไงอะเยอะนะลุงโดน10 คนอะ
ตำรวจช่วยได้กี่ศพโอ้โหเยอะจังอ่ะ
โอ้เออเยอะจัด
ไม่เซียนเลยอ่ะ
ไม่ ลุงกักตำรวจไว้บ้าน